ดูดู Woody เช้ามาดูเช้ามา
แปดโมงเช้ายี่สิบสองนาทีน้องๆจากนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกยังอยู่กับเราในเช้านี้นะฮะคุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์พูดถึงเสาร์อาทิตย์หน่อยดีกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาของคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะครับของผมก็ได้เจอผู้คนมากมายแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ได้คุยกันเยอะพอสมควรคุยกันจนจนผมจะต้องเอามานำเสนอในเช้าวันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมคือเราได้ถามกันเองเพื่อนๆในหมู่เพื่อนเนี่ยว่าเฮ้ยจุดศูนย์กลางของกรุงเทพนี่อยู่ที่ไหนหลายๆคนอาจจะตอบว่าอนุสาวรีย์ชัยหรืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมแต่ว่า เราคิดว่าเราก็เลยถามต่อว่า downtown เวลาไปเมืองนอกเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเราถามว่า downtown คือตรงไหนก็แบบกรุงเทพมันไม่ไม่ไม่ค่อยชัดเจนนะว่า downtown อยู่ตรงไหนอ่ะไม่เป็นไรก็เลยถามว่าเออมันจะมี มีตรงไหนไหมในเมืองของเราถ้าเปรียบเทียบกับเมืองนอกแล้วเหมือนกับเป็นแหล่ง ช้อปปิ้งที่มีโรงแรมที่มันดูแบบเหมือนเป็นศูนย์กลางจริงๆกรุงเทพมันยังไม่มี ถามไปถามมาก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยมันมันจะมีเมืองเพลินจิตผมก็งงว่าเฮ้ยเมืองเพลินจิตคืออะไร ผมเพิ่งรู้หลังจากที่ไปสืบข้อมูลมานะครับว่ามีนักธุรกิจเอกชนหลายกลุ่มด้วยกันเนี่ยเขากำลังจะเนรมิตให้มันเกิดขึ้นคือเมืองเพลินจิตเนี่ยนะครับถือว่านักธุรกิจชั้นนำนักธุรกิจชั้นนำหลายคนเนี่ยจะมีการรวมตัวกันเขาเรียกว่าสร้างเมืองเพลินจิตขึ้นมา ซึ่งจะอยู่ตรงใจกลาง เพลินจิตและผมขอบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์อย่างยิ่งเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยว Woody ไปขอหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้น่าจะรวบรวมให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเพราะว่าได้ข่าวว่าจะยิ่งใหญ่อลังการมากและน้อยคนรู้เรื่องนี้จริงๆนะครับ อีกเรื่องครับเมื่อไม่นานมานี้เองผมได้มีโอกาสเดินทางไปงานประกาศรางวัลนะฮะครั้งแรกเลยของพี่น้องของของชาวลาวนั่นเองนะครับก็คือลาว ลาว Entertainment Award เมื่อไม่นานมานี้และได้คุยกับชาวลาวก็เลยถามเขาเออมีนางเอกหนังไหมที่นี่จริงๆแล้วจะว่าไปมี ชาวลาวหลายคนที่ดังมากในวงการเพลงในวงการ อีกหลายวงการด้วยกันแต่ว่าถ้าในแง่ของภาพยนตร์เนี่ย จะมีอยู่ชื่อหนึ่งครับ Khamly พิลาวง คนลาวเองน้อยคนจะได้มีโอกาสเจอเธอแบบตัวเป็นๆเพราะว่าเธอเองก็ตอนนี้ไม่ได้เรียนอยู่ที่ลาวนะฮะแต่ว่าได้นำแสดงหนังซึ่งทำให้คนไปเที่ยวลาวเยอะมากครับนั่นก็คือเรื่องสบายดีหลวงพระบางทั้งตอนหนึ่งและตอนสองล่าสุดเนี่ยตอนไหนล่าสุดเนี่ยกำลังจะเข้าฉายแล้วและเรารู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่เช้าวันนี้เราจะได้มีโอกาสต้อนรับเธอครับแขกรับเชิญของผมในเช้านี้คือคุณ Khamly พิลาวงครับ
มีแฟนแล้วหรือยังหากว่ายังก็จะขอให้เจ้าซอยพิจารณาคนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานหอยยิ้มหวานหวานให้ที่คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ
สบายดี สบายดีสบายดีนะถ้าทาง Khamly ตื่นเต้นมากเลยทำไมทำไมน่าตื่นเต้นมาก Khamly สบายดี
ตื่นเต้นหลายสบายดีสบายดีทุกคน
สบายดี นะดี ดีใจได้เจอตัวจริงว่าติดตามตอนหนึ่งและตอนสองของของสบายดีหลวงพระบางมาแล้วนะ
แม่นบ่
ตอนล่าสุดชื่อว่า
สบายดีหลวงพระบาง
อ่ารู้สึกไงบ้างครับที่เป็นนางเอกคนแรกและคนเดียวเลยนะแต่ว่าไปแล้วน่าจะเป็นคนเดียวของลาวครับในรอบสามสิบปี
ก็รู้สึกดีใจหลายที่ได้มีโอกาสแล้วก็ได้รับเอาโอกาสดีๆนี่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ว่าเคยได้เห็นมา
อืม
คือคล้ายๆว่า ได้เดินตามฝันของตัวเองเป็นน้ำที่อยากเป็นนักแสดงแล้วก็ เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมของลาวเขาอีกโดย
ตั้งแต่เด็กอยากเป็นนักแสดงเลย
ก็คิดได้เบิ่งหนังได้อย่างก็อุ้ยอยากเบิ่งว่าตัวเองอยากอยู่ในทีวีนั่นบ่สินะโดย
เออ เออแล้ววันนี้เราก็ได้ทำสมดังที่ใจเราต้องการแล้วนะครับเป็นนางเอกหนังได้ยังไงเออมีแต่คนถาม Khamly เข้าวงการยังไงอะ
<laughs> คือคล้ายๆเป็นเรื่องตลกในนึงแบบเมื่อก่อนเองก็เป็นคนขี้ดื้อมักประกวดนั่นประกวดนี่ไปน้ำมูตลอด
ครับ อ่า
ก็บังเอิญพอไปฮู้จักคนหนึ่งที่เพิ่นบอกว่าไป casting นำบอเพิ่นน้องเพิ่นจะไป
ครับ
casting ก็เลยไปนำเพิ่นแล้วก็ฟลุกได้มาเลย
อ่า
ประมาณนี้
นี่คุณผู้ชมผมมีภาพถ่ายนี่นี่เป็นนี่เป็นงานต้องถามนิดหนึ่งว่านี่คือการประกวดที่ไหนเอ่ย
การประกวด การประกวดมิสลักเมื่อก่อนนี้
มิสลานี่ครับนี่อยู่นี่นะครับเขานี่อยู่นี่นะและนี่ภาพอะไรครับนี่คือภาพอะไรเอ่ย
เลย คือการร่วมงานประกวดเดินแบบต่างๆที่เคยเห็นมา
อืมนี่คือเดินแบบนะครับอันนี้ครับคุณผู้ชม คือภาพนั่งรอก่อนขึ้นเวทีใช่ไหม
แม่นละ
อันนี้อันนี้นั่งที่ไหนครับนี่
คือดอนจันพาเลท
เออ ตอนนี้ล่าสุดที่ Woody ไปลาวมันนี่มีคนบอกว่าผมเจ้าชู้ผมงงมาก ผมงงมากทำไมก็ถึงบอกว่าผมเจ้าชู้อะไร
คือเจ้าชู้อ่าภาษาลาวแปลว่าอ่าคนรอประมาณนั้นโดยหน้าตาดี
อ๋อ อ๋อ งั้นพี่งั้นคนลาวถูกแล้วครับ ถูกแล้วครับชาวลาวครับถูกแล้วฮะผมเจ้าชู้จริง อ่ะต่อมานะครับว่าเพื่อนที่ ต้องต้องบอกเท้าความก่อนนิดหนึ่งว่าตอนนี้ Khamly เรียนอยู่ที่จีน
เจ้ามาละ
เรียนที่ไหนคณะเลย
อ่าเรียนอยู่เมืองเซี่ยเหมิน
อืม
เรียนคณะการค้าต่างประเทศ
เซี่ยเหมินเป็นยังไงที่จีน
เจ้า ก็ดีอยู่
อืม
ดิฉันก็ได้หมู่หลายได้เรียนรู้อย่างหลาย
อืมพูดจีนได้แล้วยังเอ่ย
ๆก็พอได้โดย
นี่หาวมาก
นี่ฮะ
ชิฟะเหรอ
<laughs> ชื่อ好了
อ่าเก่งพูดได้แค่นี้จบ
พูดพูดอะไรพูดอย่างนี้
อะไรพูดนี่ทำไมทำไมพูดได้แค่นี้แหละเออเออพูดได้แค่นี้แล้วก็จอดทันทีนะครับอ่าดาราไทยเวลาดังมากๆเนี่ยก็จะมีคนมากรี๊ดกร๊าดนะใช้สังเกตนะฮะมารุมมาขอถ่ายรูปอะที่ที่ลาวเป็นอย่างนั้นไหมของ
อืม
Khamly
อ๋อส่วนใหญ่อาลีจะใช้ชีวิตอยู่จีนหลายก่อนแล้วก็พอมีแบบ ถ่ายรูปนำแล้วก็แบบถามถึงผลงานต่างๆที่ติดตามสบายดีสามประมาณนั้น
อืม ความภาคภูมิใจของผู้หญิงคนนี้นะผมบอกให้เลยนะครับคุณผู้ชมก็คือการช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของเราด้วยใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้างสิ่งที่เราทำที่เราเล่นเนี่ยทำให้โอ้คนไปเที่ยวไม่ว่าจะหลวงพระบางก็ดีตอนสองก็ปักเซฮะ
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างรู้สึกรู้สึกดีแน่นอน
ก็ดีใจที่ว่าเป็นอย่างที่แบบซอยส่งเสริมการท่องเที่ยวของบ้านเขาเอง
อืม
เลย
ล่าสุดนี่หนังที่เธอกำลังจะเล่นเล่นถ่ายไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งกำลังจะเข้าฉายในเร็วๆนี้ได้ร่วมงานกับบอยปกรณ์ด้วยเป็นยังไงบ้างครับบอยปกรณ์ฮอตจริงๆเมื่อวานยังออกเกิดมาคุยเลยนะเป็นยังไงฮอตไหมผู้ชายคนนี้
เออก็รู้สึกดีหลายที่ได้ร่วมงานกับพี่บอยปกรณ์
ครับ
เป็นซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยแล้วก็ พี่บอยเป็นคนที่ธรรมชาติธรรมดา เข้าคนง่ายโดยแล้วก็ขี้เล่น
ที่เล่นจริง
มักหยอกตลอดคือเวลาถ่าย เวลาอาลีต้องทำหน้าเศร้าบอกอีหยังพี่บอยจะแบบแกล้งอาลีแบบว่าเฮ็ดหน้าให้อาลีหัวเราะให้ได้แบบซี่นะโดย
อืม อืมเมื่อคืนนี้ครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับบอยและบอยใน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 เกิดมาคุยนะฮะและบอยได้พูดถึง Khamly ด้วยเออมาฟังดีกว่าครับบอยได้พูดถึง Khamly ไว้ว่ายังไงบ้างครับชมครับ แต่ Khamly ด้วยนี่ใช่ไหม
แสดงกับอาลีเหมือนเดิมครับ
แล้วเขาตัวจริงสวยไหม
ตัวจริงอะครับสวยครับน่ารักอาลีเป็นแบบว่าแล้วยิ่งแบบว่าคนลาวเนี่ยนะเวลาพูดเขาจะเหมือนพูดภาษาอีสานนะฮะแต่ว่าเขาจะพูดช้ากว่าเนิบๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า อ่าภาษาลาวสื่อสารยากไหม
ไม่ยาก
สบายดีบ๊
สบายดีครับผมสวัสดีครับ
อ่า
อ่าเพราะว่าคือภาษาลาวก็คือเหมือนภาษาอีสาน
ง่ายๆ อันนั้นเราก็สัมภาษณ์บอยขำๆนะโดยการใส่โดดเมื่อคืนนี้ในเกิดมาคุยนั่นเอง Khamly ถามนิดหนึ่งว่า Khamly เป็นโสดหรือเปล่าครับ ฮะ ฮะ มีแฟนยังฮะ
ก็ อ่าก็พอมีคนมาลมแต่ยังไม่ได้อย่าง
ยังไม่ได้ตัดสิน
เออ
อ่า
เป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยววันนี้แหละคุณต้องตัดสินแล้วล่ะท้ายรายการ พักกันแป๊บนึงครับคุณผู้ชมช่วงหน้า เราจะกลับมานี่กับกิจกรรมสุดพิเศษเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับเราจะมาพบกับเสน่ห์ความน่ารักครับของวัฒนธรรมประเทศ เพื่อนบ้านนะครับจากนางเอกสาวคนสวยคนนี้แหละครับ Khamly พิลาวงศ์สักครู่เดียวฮะใครจะได้ไปต่อ เดี๋ยวดูกันฮะแป๊บนึงฮะ